ซึ่งเพิ่งออกมาใหม่ด้วยกันทั้งคู่เลยนะคะ ตัวนี้เป็น Nuclear เจ็ดสิบสอง นะคะของ Hundred ส่วนตัวนี้ Axforce Cannon
อันนี้พุ่งกว่า
ใช่ Axforce Cannon พุ่งกว่า แล้วก็มันแน่นกว่า สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แหวนก็จะมารีวิวสำหรับมือใหม่แล้วก็ผู้หญิงนะคะ ใครก็ตามที่อยากหาไม้ในราคา สองพัน บาทนะคะที่รู้สึกคุ้มค่าแล้วก็ตีได้ง่ายนะคะ ซึ่งเพิ่งออกมาใหม่ด้วยกันทั้งคู่เลยนะคะ ตัวนี้เป็น Nuclear เจ็ดสิบสอง นะคะของ Hundred ส่วนตัวนี้ Axforce Cannon ซึ่ง สอง ตัวนี้สเปคใกล้เคียงกันมากนะ มีสเปค หก ยู ด้วยกันนะคะ ขึ้น เอ็น ได้สูงที่สุด Axforce Cannon ได้ ยี่สิบเจ็ด ปอนด์ ตัวนี้ได้ สามสิบ ปอนด์ ราคาตัวนี้ สองพัน นิดๆ สองพันเก้าสิบ บาท ซึ่งแถมกระเป๋าเป้ที่มี สาม ช่อง แต่ตัวนี้ สองพัน นิดๆเหมือนกัน แต่ว่าเป็นไม้เพียวๆนะคะอ่ะความคุ้มอันนี้ก็ชนะไปอีกหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็สีต่างๆเนี่ยดูใกล้เคียงกันมากๆเลย เป็นไม้ก้านอ่อนหัวหนักตัวนี้ขึ้นเอ็นมาใกล้เคียงกัน ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ปอนด์นะคะ เดี๋ยวจะลองมาดูว่าแหวนจะชอบตัวไหนมากกว่ากัน ผู้หญิงส่วนมากเวลาที่ตีก๊วนเนี่ยเขาน่าจะอยากรู้ว่าจะซื้อไม้ใหม่ เฮ้ยมันตีถึงหลังหรือเปล่า หรือว่ามันเซฟได้ไกลหรือเปล่า เดี๋ยวลองมาดูกัน เดี๋ยวจะเริ่มจากตัว Hundred ก่อนนะคะ พี่เปอร์รู้ว่าต่างไงพี่เปอร์เป็นคนรับ
อ่าอันนี้พุ่งกว่า
ใช่ Axforce Cannon พุ่งกว่า แล้วก็มันแน่นกว่า อันนี้มันหวงวงหน่อย
ตัว Hundred
เออ อันนี้ลูกไม่ค่อยพุ่งเท่าไหร่นะคะกรัมมันเท่ากันมากเลยนะ แต่ว่า Axforce Cannon สำหรับผู้หญิงให้คะแนนดีกว่า พุ่งกว่า เซฟดีกว่า แล้วก็ตบจิกกว่า มันแน่นกว่า ถ้าแหวนเลือก สอง ตัวนี้นะคะมันจะเลือก Axforce Cannon ในลูกของลูกบุก เดี๋ยวมาดูลูกหน้าเน็ตไหมผู้หญิงน่าจะอยากรู้ มา Hundred ก่อนนะ โอ้ต่าง ต่างพุ่งกว่า control ง่ายกว่า แล้วก็ลูกรับไหม น้อง Hundred Nuclear บุกรับเซฟหน้าเน็ต Axforce Cannon แน่นกว่า ความคุ้มค่าน้อยกว่า Nuclear เจ็ดสิบสอง เพราะว่ามันมาพร้อมกับกระเป๋าแต่ราคาใกล้เคียงกันนะคะ ตัวนี้ก็ขึ้นเอ็นได้แค่สูงสุด ยี่สิบเจ็ด ปอนด์นะคะ อันนี้ได้ถึง สามสิบสอง ปอนด์ โอเค อันนี้ก็ไขคำตอบสำหรับมือใหม่นะคะ ใครที่ตัดสินใจว่าเฮ้ยราคาใกล้เคียงกันฉันควรจะซื้อตัวไหนดีนะคะ ลองดูคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับ Jongnow ด้วยนะคะ